ตอนที่ดวงตะวันจะลาฟ้ากลายเป็นยามค่ำคืน ความเศร้าทุกข์ที่ต้องกำกลืนของในวันนี้จงทิ้งไป ต่อจากนี้นะบางทีอาจพบเรื่องดีพรุ่งนี้นั่นไง
ทุกคนดูหนูเก็บห้องแล้วใช่ไหม แล้วหนูก็เอาเสื้อผ้าที่จำเป็นในชีวิตที่แบบจะต้องได้ใช้ในชีวิตอะหนึ่งเดือนไว้ในนี้ แล้วก็หนูได้ทำการซื้อราวแขวนเสื้อบนรถมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะแขวนบนราวหลังรถไว้นะคะอยากดูคอนแล้ว อยากให้ทุกคนดูคอนแล้วเหมือนกัน คือที่สุดอะหนูคิดว่าน่าจะหางานแบบนี้ ยากมากๆจริงๆอะรู้สึกว่าน่าจะหางานคอนที่ขนาดเนี้ยยากมากๆ คือคอน battle ปีที่แล้วเป็นยังไง ปีนี้คือยิ่งกว่านั้น ยิ่งกว่านั้นอะทุกคน หนูได้เต้นเพลงที่เคยเต้นแล้วนะ แต่ว่าเป็นแบบใหม่ ถ้าบอกว่าปีที่แล้วไม่ว้าว ปีนี้ว้าวแน่นอน ปีนี้คือไม่เหมือนปีที่แล้วเลยอะทุกคน ทุกคนตลกไหมกับ rumor หนูอะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไลน์เพื่อเพื่อถ่ายอันนั้นเลยใช่ปะ แล้วเพื่อนก็ทักมาเยอะมากว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้ใช้รูปโปรไฟล์เป็นหน้าตัวเองได้แล้วเหรอ คนไม่รู้เหรอ หนูก็แบบใจเย็นนะเพื่อน หนูเปลี่ยนแค่แบบวันเดียวอะแบบใจเย็นนะเพื่อน คือใช้ถ่ายงานเนาะเพื่อน รอแป๊บนึง เดี๋ยวเปลี่ยนกลับ <laughs> แล้วพอหนูเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นใช่ไหมจริงๆหนูไม่ได้ใช้รูปโปรไฟล์เป็นอะไรพอพี่เปลี่ยนกลับปุ๊บพี่เชอร์เพิ่งมาแคปแชทตอนที่หนูเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กลับแล้ว แล้วก็มันก็ไปเป็น <laughs> คือหนูอะถ่ายรูปโปรไฟล์อันนั้นอะเพื่อคือถ่ายคือแค่ถ่ายไปเล่นๆอะแล้วมันเป็นเลขสี่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าลงไว้ดีกว่าช่วงนี้ เสริมดวงเผื่อเป็น lucky number ของเรากลายเป็นว่าพึบ จบแล้วเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่อีกทุกคนได้ทำการรู้รูปโปรไฟล์เราเรียบร้อยแล้วเมื่อวานกินอะไร กินไก่ครับผมแต่ว่าอาหารที่ข้างหลังมีให้ก็ดีนะ อาหารหลังเลนดีมาก มีขนมที่หนูชอบด้วย หนู request ไปตลอดเลยว่า ขอให้มีขนมที่หนูชอบได้ไหม ในทุกๆครั้งเพราะหนูอะรองานจับมือรองาน two shot ตลอดเพราะว่าอยากไปกินขนมอันนั้น ปกติจะได้กลับมาตลอดแต่ว่ารอบนี้คนกินเยอะอะมันไม่เหลือให้เอากลับปกติหนูจะบอยบอกพี่เขาตลอดว่า ถ้าเหลือเอากลับใส่ถุงไว้ให้หนูด้วยนะคะ มันคือขนมหวาน อันนึงที่เถียงกับทุกคนว่ามันคือรวมมิตรหรือไม่ใช่ แล้วมันไม่ใช่รวมมิตรสำหรับบ้านหนู บ้านหนูเรียกขนมไม้ขีด มีบริการนวดไหม ไม่มีรอบนี้ไม่มีอะหนูชอบมากเลยนะนวดอะแต่ว่ารอบนี้เขาไม่มีเพราะว่าสถานที่มันหาห้องที่แบบว่าเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็เข้าใจได้ เห็นเขาบอกว่าอาหารอร่อย ไก่อร่อยมากทุกคน เหมือนกินไก่เกาหลีเลยอะคือไก่ที่เขามีให้แบบว่า เป็นไก่คลุกซอสใช่ปะทุกคน อร่อยมากเหมือนกินไก่เกาหลีอะโคตรจะมีความสุข แต่ชอบมางานจับมืองานอะไรแบบเนี้ย มันไม่เสียตังค์เยอะ คือถ้าไปโรโชว์อะเสียตังค์เยอะมาก อาร์ เอส มีข้าวให้ทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็นข้าวแบบบุฟเฟ่แบบหลังเลนอะทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าข้าวแบบที่เราเลือกจัดสรรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นข้าวกล่องใช่ คือเมื่อวานหนูไม่เจอคณิงเลยทุกคนแล้วก็ไปเจอคณิงอีกทีคือตอนแบบโคตรจะเย็นอะโคตรจะตอนเย็นแล้วอะแล้วหนูก็ แบบหนูก็เลยเดินไปแล้วก็ ตอนหนูพูดทั้งวันว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่เจอคณิงเลยคือไม่รู้ว่าน้องน่าจะมีรอบแบบไม่ตรงกับหนูอะก็อยากเจอน้องจริงๆไม่เจอน้องมานานมากๆแล้วแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าน้องก็อยู่เชียงใหม่ใช่ปะลงมากรุงเทพน้องช่วงนี้เหมือนแบบไม่ได้เจอน้องตอนน้องลงมากรุงเทพอะหรือน้องไม่ได้ลงมาไม่แน่ใจเออแต่ไม่ได้เจอเพราะตอนที่แบบไปเดินสายก็ไม่ได้ไปกับน้องเพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่าปกติแบบซิง จี อี มันจะแบบเป็นรวมใช่ปะเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วได้ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในปีนี้เสียใจมากเพิ่งมาตอนเอสเวสเกตหนูไม่ได้ไปไงทุกคนแล้วหนูก็ติดซ้อมงานเยอะมากๆช่วงนั้นคือทุกคนอาจจะได้เจอน้องแต่หนูไม่ได้เจอเลยอะไม่มีอะไรเป็นใจให้เราได้เจอหลงว่าเมื่อวานแอลแต่งเป็นฮันนินใช่ป่ะทุกคนเราคือ เดินกลับเข้าไปเจอแอลแต่งเป็นฮันนินตอนแรกอะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะในใจหนูอะมีอยู่แค่สองคนเลยคือไม่แอลก็คณิงเพราะว่าคนที่ชอบคนนั้นมันมีอยู่ไม่กี่คนใช่ป่ะแต่ว่าคนนี้ยืนอยู่กับ บี เอ็น เค แบบส่วนใหญ่เป็น บี เอ็น เค แล้วก็ถ้าเป็นคณิงก็ก็ไม่น่าใช่ก็เลยแบบก็เลยแบบเอ้ยแอลตลกมากน้องใส่ชุดนี้รอบพิเศษเหรอคะคือซื้อไอเดียมากอยากแต่งมาตั้งนานแล้วคือหนูอยากแต่งเป็นฮันนินแบบทาหน้าจริงๆเลยอะหนูเสียใจที่ตัวเองเกิดมาไม่มีขี้หูมากๆทุกคนมันเป็นปมของหนูเลยอยากมีขี้หูที่สุดในโลกล้านแปดหนูนั่งแคะหูนั่งส่องหูตัวเองทุกวันเพราะว่านั่งรอดูว่าหูหนูจะมีพัฒนาการเรื่องขี้หูไหมคือหนูอยากมีขี้หูมากทุกคนหนูอิจฉาทุกคนบนโลกใบนี้ที่มีขี้หูทุกครั้งที่หนูสระผมทุกครั้งที่หนูอาบน้ำหนูจะพยายามยัดน้ำเข้าไปในหูหนูคือหนูจะพยายามแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้มีน้ำหรือว่ามียาสระผมครีมนวดผมเข้าไปอยู่ในหูหนูให้ได้มากที่สุดเพื่อให้หนูมีขี้หูตอนเด็กๆหนูไม่เคยหนูไม่เคยอิจฉาพี่หนูเรื่องเรียนเลยแต่สิ่งเดียวที่หนูอิจฉาพี่หนูตอนเด็กๆคือพี่หนูขี้หูเยอะมากขี้หูคือแบบว่ามันควายได้เป็นตัวทุกคนแต่ว่าขี้หูหนูแทบไม่มีเลยคือหนูให้แม่แบบปั่นหูให้หนูไปเรื่อยๆแทนที่แม่บอกว่าไม่มีขี้หูแล้วนะลูกแล้วหนูก็แบบปั่นหูให้ก่อนเกาให้ก่อนก็คือเกามันก็ไม่มีอะไรเลยไม่ได้เผานะหนูรู้สึกว่าหนูอิจฉาทุกคนบนโลกที่มีขี้หูใครไม่มีขี้หูคือผิดแต่ก่อนอยู่หอคือหนูจะมีที่แคะหูประจำของหนูนะคะก็คือเป็นไม้แคะหูแบบมีกล้องส่องอะไรเงี้ยแล้วก็ปกติใครอยู่หอนะหนูจะชอบแบบว่าแต่ก่อนที่อยู่หอหนูก็จะแบบว่ามีใครอยากแคะไหมพี่ก็ไม่ยอมให้หนูแคะเลยแต่ว่ามีนะยอมให้หนูแคะหนูชอบแคะหูมากมีนเป็นคนเดียวที่ให้หนูแคะหูทุกคนทุกวันนี้ไม่รู้มีนยังอยากแคะหูอยู่ไหมเรายังแคะให้ได้นะฝากไปถามมีนหน่อยดิทุกคนว่ายังอยากแคะหูไหมหนูพร้อมจะแคะหูให้นะหนูชอบวิเคราะห์หูคนอื่นและขี้หูคนอื่นด้วยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็น งานอนาคตของเราที่ค่อนข้างตรงสาย ทุกคนละแต่ว่าสิ่งที่หนูหนูรักหูตัวเองมาก หนูแบบว่าไม่อยากให้อะไรเข้าไปในหูหนูยกเว้นขี้หู หนูก็เลยกลัวแมลงสาบมากๆทุกคน เพราะว่าแมลงสาบมันบินเข้าหูได้ แล้วถ้าเกิดมันบินเข้าหูหูหนูจะพัง คือทำไมหนูต้องเกิดมา ไม่มีสะดือไม่มีขี้หู คนปกติเขามีขี้หูแล้วก็มีสะดือกันอะแล้วทำไมต้องเป็นหนูด้วยอะที่ไม่มีทั้งสองอย่างที่ว่ามาเลย แอบเสียใจเล็กๆถึงมากที่สุด คือพระเจ้าก็ไม่รักหนูเกินอะแกก็แกล้งเราเกินอะคือพี่พระเจ้าไม่ถามหนูเลยว่าหนูอยากได้อะไรอะตอนหนูเกิดอะ <laughs> คืออยากแคะหูมาก ทุกคนรู้เปล่าว่าหนูเคยโดนแม่ห้ามแบบไม่ให้แคะหู คือมันมีช่วงหนึ่งที่หนูอะซีเรียสมากๆกับเรื่องขี้หูหนูใช่ปะคะ หนูดูทุกวันทุกคืนก่อนนอน จะต้องได้ดูใบหูของตัวเอง ข้างในหูของตัวเองว่าเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วมันอันตรายนะทุกคนกับการทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราค่อนข้างแบบว่าอินเรื่องนี้ แต่วอนทุกคนอยู่ใช้ cotton bud เถอะค่ะ cotton bud ไม่ได้ทำให้ขี้หูของคุณน้อยลงนะคะ มันไปดันขี้หูเข้าไปข้างในทุกคน แล้วขี้หูมันไปอยู่ข้างในมันแคะออกมายากนะเว้ย มันต้องไปหาหมอนะเว้ย จริงๆอยากลองไปให้ช่างแคะหูแคะหูเหมือนกัน อยากรู้เลยว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติเราก็แคะเองใช่ปะจริงๆแล้วหนูอะชอบให้คนอื่นแคะให้มากกว่า มันฟินกว่า แบบชอบให้แม่แคะให้มากเพราะว่ามันฟินมาก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.